มาต้นตาหน้ายก ในโรงพยาบาล
กะ
เห็นน้องไม่กรีดให้ดังไงหมอก็มาช่วย
กรีดไม่ได้ก็เขียนป้ายไว้แล้วอ่ะห้ามส่งเสียงดังในเขตราชการ ถ้าใครส่งเสียงดังถูกปรับ500เรื่องไรเสียตังค์500เรานอนในร้อยไม่ดีว่า
สมควรแล้ว
อยากให้แม่ไข้แล้ววะ
รอย
ได้ไปนอนกว้าวตีเดิม
กลัวไม่น่าเกยก้มขึ้น แหล่โยก็ไม่แก่ช่วย
อ๋ออย่าดูโต๊ะไง จันตึงไม่ห้ามก็จันตำมาคนใจแล้วบ้านไม่รอดไปไล่คนแล้วนะ
ตำร้อยแล้วก็ติดใจ
ไม่ตำเจ็ดจะหลักดอกใจรถไว้นะ
อ๋อ โยหน้าเบ้อเบ้อ หน้าก็ไม่งามกว่าไม่น่าเกยก้มขึ้นหน้าปะนี้
เห็นหน้าเงียบเงียบหนูปากเตียบนะคะเห็นหน้าเงียบเงียบกิ๊กเปียบระวังไว้นะเห็นหน้าไม่เท่าไหร่จำไว้พี่รู้ไหมคะถึงผมไม่สยายได้กับเจ้าบุญหลายปีนึงแล้วนะคะ
อ๋อ โอ้ย
กิ๊กอยู่ในตู้ชู้อยู่ใต้เตียงแฟนเก่าขึ้นต้นลูกเนียง
ร้อยอ่ะ
โอ้แม่งปรัด
อ๋อ เพลงบาทหลวงไอ้ร้อย อ๋อจะไม่นี่ก็เราคนนั้นเป็นอันละจริงขึ้นก็ จริง มึงแหละอบรองเดี๋ยวใจ จะไม่นี่กันรองเปล่าๆก็มีกว้าง จริงเพลงนี้กูร้องได้รางวัลไว้รุ่นนายอร่อยร้องว่าเพื่อว่าเห็นหมอเงียบๆนี่ท่อมเพียบนะคะเห็นหมอไม่ใหญ่แต่ใจหลอดไฟลงไปแล้วนะคะ ท่อมอยู่ในตู้โคกอยู่ใต้เตียงยายอยู่นอกระเบียงตำรวจกำลังจะมาเนอะ เฮ้ย ปอสอง อย่าไปโยกไอ้ลูกปักจริง โหลดเพลงนี้กดดอกจิกแมมแยกโพดำแล้วตามด้วยรหัส191ระบบตำรวจ จะเข้าสู่มือถือของท่าน เสียค่าบริการเดือนละ30 บาท ติดร่างติดกันตายของกูไม่กันก็ให้ติดฟรีกูติดนะเนี่ย ของฟรีกูจอบตึงร่างฟรีกับกูติด แต่จริงอันเพลงที่มึงร้องอันเพลงจะไม่ เห็นมาเด็กจอบไปไตกะโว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 กะวัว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 กะเนื้อวัวจ้องโลที่รอยก้องล่องรอยกะวัวกะวัวเฮามาตะเฮามาเตแกงวัวยาเตกะวัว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 วะกะเนื้อวัวไอ้ไรวะ ก็ว่ากาโวมันจะกาเนื้อวัว ไม่รู้กูจะยินเป็นนั่นหรอกเด็กร้องแหละนกอีไต ทีนี้ไม่ความว่าน้องเท้า
ค่ะ
โยบ่ลอ
กาเยอะบ่ลอค่ะ
อ๋อ ไอ้ตึงน้องมีปัวไหมน้อง
แม่ไม่อ่ะพวกนี่ล่ะ ตามมาว่า
อย่าเคยได้มั้งไหมหรอพวง
ได้มั่งกันประมาณ ปลาปีนี้พวก ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยแล้วอ่ะ